เช็คสถิตินะคะ อัลบั้มขายดีของ YG บน Gaon ค่ะ ที่มีการรายงานออกมานะคะว่า อัลบั้ม The Album ของ Blackpink ค่ะ ขึ้นแท่นนะคะเป็นอัลบั้มขายดีอันดับที่หนึ่งของ YG กันเลยทีเดียวค่ะ โดยมีสถิตินะคะยอดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนอัลบั้มนะคะ ในขณะที่รองลงมาตอนนี้ค่ะ ก็เป็นยอดขายอัลบั้ม R ของสาวโรเซ่นั่นเองนะคะ ที่มียอดขายค่ะทำไปได้สูงถึงนะคะ ห้าแสนหกหมื่นสองพัน กว่าอัลบั้มค่ะโอ้ ก็ใกล้แล้วนะ ใกล้จะครึ่งหนึ่งของ The Album กันเลยทีเดียวนะเนี่ย แถมนะคะที่เป็นแบบดิจิตอลค่ะ บนชาร์ต Gaon เนี่ยก็ทำสถิติไว้ดีมากเหมือนกันนะคะ ใน ยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เห็น Gaon เขารายงานนะคะว่าอัลบั้ม R ของสาวโรเซ่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำไปได้ถึง สามแสน กว่าอีกด้วยนะคะ โรเซ่นี่ก็ไม่เบานะคะ ยอดขายก็ปังเหมือนกันค่ะอ่ะแล้วตอนนั้นนะคะแบบเดี่ยวของสาวเจนนี่เนี่ยทำเอาไว้ที่เท่าไหร่นะคะ ก็เคยเห็นคนมาถามเหมือนกันนะ อันนี้แอดขออ้างอิงนะคะจากตรงนี้ที่เขามีการรายงานเลยแล้วกันเนาะ ก็เห็นเขียนเอาไว้นะคะว่าโซโล่ของเจนนี่ค่ะ ตอนนั้นทำเอาไว้ที่นะคะประมาณแสนนิดๆนะ แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่าโอ้โหตอนนั้นมันก็ออกมาก่อนนานมากแล้วนะคะ ส่วนอัลบั้มอื่นๆนะคะที่ Gaon เขามีการจดสถิติเอาไว้ค่ะ ก็ดูตามนี้เลยนะคะ Kill This Love ค่ะทำยอดขายไปได้นะคะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น กว่านะคะ ในขณะที่ Square Up ก็อยู่ที่เกือบ สามแสนแปดหมื่น นะคะ รวมถึงนะคะ How You Like That นะก็อยู่ที่ประมาณ สามแสน นิดๆนะคะ ส่วนโซโล่ของเจนนี่ก็อยู่ที่แสนนิดๆค่ะ ก็ลำดับก็ตามนี้เลยนะคะ เรียกว่านะคะอันที่เป็น The Album ของ Blackpink เนี่ยก็เยอะมากที่สุดนะคะ ในบรรดาทั้งหมดที่ YG เคยทำมาได้ค่ะ มียอดขายอยู่ที่ล้านสามอ่ะนะซึ่งถ้าโซโล่ของลิซ่าออกมานะคะ ถ้าจะให้ขึ้นอันดับหนึ่งเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของ YG เนี่ยก็ต้องเลยล้านสามขึ้นไปอะนะค่ะ และนี่ก็เป็นเป้าหมายนะคะ ที่เห็นแม่แม่จีนเขาก็มีเอาไว้เหมือนกันนะคะ เพื่อเอาไว้พุ่งชนนั่นเองนะคะ มีหน้าค่ะถึงได้เร่งระดมทุนนะคะ กันแต่เนิ่นๆค่ะ ก็มันมีเป้าหมายอย่างนี้นี่เองนะคะอ่ะแอดก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะ เห็นเขาเอามารายงานนะคะ แล้วก็สถิติบางสถิติเราก็ลืมๆกันไปแล้วใช่ไหมอ่ะอันนี้ค่ะเอามาให้ดูด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า